หากถามว่านักสู้คืออะไร ในวันที่เราท้อ สุดแสนเหนื่อยล้า ความกดดันถาโถมเข้ามา จนแทบมองไม่เห็นทาง
ยิ่งกว่าฟุตบอลโลกจริงๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับการได้เจอน้องๆแล้วเจอในสภาพที่ยังแข็งแรงดีพูดคุยตอบโต้ได้อะ
คนดูแข็งแรงนะครับคุณผู้ชม เสียงเฮเนี่ยดังลั่นพร้อมกันทั่วประเทศ กลุ่มที่มีความสุขที่สุดก็คือ สิบสาม ครอบครัวของน้องๆครับ
แต่ไม่มีสิ่งไหนยากเกินใจคน ในความมืดมิดยังคงมีแสงสว่าง จากความกลัวเปลี่ยนเป็นความกล้า ฝันแล้วต้องลงมือทำ ขอเพียงขยัน มุ่งมั่น อดทน และใจสู้ ความหวังยังคงอยู่ เพราะโอกาสเป็นของนักสู้เสมอ SAT FOOTBALL THAILAND CHAMPIONSHIP สองพันยี่สิบสอง แชมป์ชนแชมป์